สวัสดีครับ พบกับผมครับ ปอจักรพงษ์จันทร์ศิริกับในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคม อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในภาพบรรยากาศการ fitting ละครที่มีชื่อเรื่องว่ามารยาสีรุ้ง และด้านหลังของผมตอนนี้นะฮะเป็นการ fitting นักแสดงนำในเรื่องนี้ครับถามว่ามารยาสีรุ้งคืออะไรครับเป็นการตีแผ่ทุกเรื่องราวที่เรียกได้ว่าสุดลึกสุดแซ่บที่เอามาทำเป็นละครนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเข้ามาสู่ในวงการบันเทิง ว่าเป็นพระเอกได้อย่างไรนะฮะเอ๊ะใช้ตัวเข้าแลกหรือเปล่า หรือใช้อะไรไต่เต้าเข้ามานะ เรื่องนี้เนี่ยตีแผ่ทุกความจริงแน่นอนครับ นอกจากนั้นแล้วนะฮะด้วยความที่เป็นเรื่องราวที่ตีแผ่ความจริง เราก็เลยเอานักแสดงนำแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลครับคุณต๊อดปณพงศ์คุณนิกกี้ครับรวมไปถึงเซเลบริตี้ชื่อดังคุณอ้ำแอบแซบหรือเป็นนักแสดงที่แหมตอนนี้มีข่าวที่แบบร้อนแรงนะครับคุณเอมมี่นั่นเองครับมาร่วมตีแผ่เรื่องราวในครั้งนี้ และด้านหลังของผมตอนนี้นะฮะเขาก็เริ่ม fitting กันแล้ว เราไปชมภาพบรรยากาศการ fitting และไปสัมภาษณ์นักแสดงตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับนักแสดงนำของเรื่องนี้แล้วครับ คุณต๊อดปณพงษ์ไขแสงและคุณนิกกี้ครับเรื่องราว character ในเรื่องนี้ก่อนเลยครับเป็นใครครับผม
สำหรับตอนนะครับรับบทเป็นธนาครับ
ครับผม
character ในเรื่องก็จะเป็นผู้ที่มีความฝันครับ แต่ แลกทุกอย่างด้วยความสามารถครับ
นี่อ่ะอีกคนหนึ่งครับผมนิก่กี้ครับ
ใช
นี่รับบทเป็นจอห์นครับ จอห์นก็ แลกได้ทุกอย่างเหมือนกัน เพื่อเข้ามาในวงการเพื่อชื่อเสียงโด่งดังให้ตัวเองครับ
สวัสดีครับคุณอ้ำครับ รับบทเป็นใครครับในเรื่องนี้ครับ
ในเรื่องชื่อเจ๊หว่าหวา
เจ๊วาวะ
character คือเป็นผู้จัดการของธนาคือเป็นพระเอกของเรื่อง
ครับ ครับ
ก็คือใน character เนี่ยเราจะต้องทำยังไงก็ได้ดันให้ลูกชายตัวเองเนี่ยเป็นซุปตาร์ให้ได
เป็นเจดันเล้ย สวัสดีครับพี่เอมมี่ครับ เป็นใครครับผมโอ้โหดูแบบการแต่งชุดอลังการมาก
เป็นนางเงือกค่ะ
ไม่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคนละเรื่องใช่ไหมก็เรื่องนี้รับบทเป็นรัศมีค่ะ
<laughs> ครับผม ครับ
รัศมีก็จะเป็นคนที่ มุ่งมั่นกับความรักนะคะแล้วก็เป็นคนศรัทธาในความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกัน
ครับผม ครับ
เปลี่ยนจากผู้หญิงที่เรียบร้อย กลายเป็นผู้หญิงจิตๆอะไรอย่างเงี้ย
รับบทเป็นใครครับในเรื่องนี้
ก็เป็นภรรยาของผู้ที่มีบารมีในวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ติดตามมาแล้วกันนะคะว่ามันยาสีรุ้งเนี่ยจะขยี้ในวงการบันเทิงได้ดีและมากแค่ไหนและแซ่บขนาดไหนค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับนักแสดงนำเรื่องนี้ครับพี่ชายแฮกครับสวัสดีครับ พี่ชายแฮกรับบทเป็นใครครับ
ในเรื่องก็รับบทเป็นคุณคมกฤษนะครับ ก็เป็นผู้จัดละคร นะครับ ในเรื่องก็ ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ไกลตัวมาก
ครับ
<laughs> ไกลตัวมากๆ แต่ว่า พูดง่ายๆว่าใกล้ตัวแหละ แต่ว่าทีนี้แต่ใน
ครับ
character ของคมกฤษเนี่ยก็จะดูแตกต่างจากตัวเราตัวจริง
ยังไงครับ
ซึ่งในเรื่องเนี่ยคมกฤษก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุม
ครับ
นิ่งลึก แล้วก็บางทีคิดอะไรอยู่ใครก็จะไม่รู้ นะครับ ส่วนตัวเองจริงๆก็จะเป็นคนเปิดเผย
ครับ
คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค และนั่นก็คือภาพบรรยากาศครับคุณผู้ชมในการ fitting ละครที่มีชื่อเรื่องว่ามารยาสีรุ้งเป็นยังไงกันบ้างครับนี่แค่บทสัมภาษณ์นักแสดงเนี่ยยังแซ่บมันขนาดนี้ฮะแล้วถ้าเกิดเป็นละครจริงๆแล้วผมอยากจะนึกภาพเลยครับว่าโอ้โห ตบสนั่นมันกระจายครับและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวในวงการบันเทิงมาเปิดโปงกันในมารยาสีรุ้งครับยังไงก็ติดตามชมได้เร็วๆนี้ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็หมดเวลาของผมแล้วครับก่อนจากกันไปขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดังนี้ครับ และเจอกับผมได้ใหม่ครับปอจักรพงษ์จันทร์ศิริกับในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับในทางช่องโชว์สีภาคช่องบางกอกและกับช่องปาร์ตี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ